ตอนนี้นะครับไร่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่า เออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะ แปลงเนี้ยเราเพิ่งลงดินไปเนี่ยประมาณ ห้าวันเมื่อก่อนที่แปลงเนี้ยเราใช้ปลูกไอ้หญ้าแคนกูล่าซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทำให้ดินมันเสีย การปลูกผักเนี่ย โอกาสที่จะขาดทุนมันสูงดินก็แข็งเหมือนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมาก นะ แต่ดูฮะนี่คือพืชห้าวันนะครับ เขากินปุ๋ยแล้ว รากเขาเนี่ยสามารถหากินได้ปกติแล้ว แค่เพียงระยะเวลาห้าวันดูสภาพ ต้นมะเขือเทศ จะให้สังเกตนะครับ ว่าดินแปลงนี้มันเค็มด้วย เห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยนะเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะ ทั้งๆที่มันเก็บมานานเลยเนี่ย ลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่า เออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะ เข้าใจไหมทั้งๆที่มันเก็บมานานนะครับ ตอนนี้นะครับไร่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามทำไมผักตรงนี้มันมันถึงงามเราก็แนะนำว่าเราก็ใช้สารตัวนี้ในการปลูก ปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ย ใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ย นะ เมื่อรู้ว่าดีเนี่ย จะไม่บอกต่อใคร ก็จะแกะฉลากกันทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้ราก ออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอก ต้องใช้คู่กับ น้ำหยดครับ
จุดเด่นของเทคโนโลยีแบบน้ำหยด คือปล่อยน้ำออกมาคราวละน้อยๆ ทำให้ใช้เวลาในการให้น้ำนาน สามารถกำหนดจุดปล่อยน้ำสู่รากพืชได้ และช่วยให้พืชเจริญเติบโตดี และมีผลผลิตมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการให้น้ำแบบร่องคูเล็ก ดังนั้นเทคโนโลยีแบบน้ำหยดจึงประหยัดน้ำกว่าระบบอื่น
ถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะให้มาส้นตีนมาถีบหน้าผมไปเลยแต่คุณต้องใช้ระบบน้ำหยดนะ การที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ ไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเราทำง่ายมากเลยแค่เราเอาน้ำนะฮะนะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวเนี้ย ผสมกับน้ำไปเลย เนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหลายลิตรก็ได้เนี่ย แล้วก็เขย่าเนี่ย เพราะเราใช้ระบบน้ำหยดแล้วเราก็เอาน้ำ ตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ย ใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ใส่ในท่อไปเลยเนี่ย ใส่ในท่อทิ้งไปเลยพอเราเปิดน้ำปั๊บไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเนี่ยมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลย นี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้พวกเราเนี่ย ลดต้นทุนได้หลายอย่างในการทำระบบน้ำหยดเชื่อไหมว่า พื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบสามไร่เนี่ย สองไร่กว่าเนี่ย ผมจะได้น้ำแค่ ชั่วโมงเดียว พอแล้วครับ พอในการปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยนะฮะดูนะฮะ ดูลูกนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาลูกที่ว่าใช้ได้แล้วฮะนั่นดูดูดูลูกนะฮะดกมากครับ อันนี้คือ มะเขือเทศตัวนี้เก็บได้แล้วนะฮะและทำให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาด แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะ วันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับ เกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับคือเทคนิคของมันอ่ะที่มันทำให้มะเขือเทศมันมันดกมันงามแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวเนี้ย ใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ยไม่ต้องเหนื่อย เราดูนะฮะรากรากของต้นไม้เห็นไหมมันก็หากินได้ง่ายเลย เห็นไหมฮะ ผิวมะเขือเทศอ่ะสวยมากเลยนะครับ ฮะ เนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กด subscribe นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง YouTube บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ